รอยร้าวตรงนี้ก็ระวังนิดนึงครับ รั้วก็ร้าวนะฮะ สวัสดีครับผมอาทิตย์จากโฮมพายครับ วันนี้เราเข้ามาตรวจสอบแนะนำลูกค้านะครับที่หมู่บ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์นะครับ ดูชุดยูนิฟอร์มนะครับค่อนข้างจะแตกต่างจากคลิปอื่นหน่อยนะครับ วันนี้สบายๆครับ เพราะว่าวันนี้มาแค่ตรวจแนะนำนะครับ ยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าที่เนี่ยทำอะไรบ้าง สี่เมตรห้าสิบครับ ส่วนรอยร้าวตรงนี้ก็ ระวังนิดนึงครับ แต่ไม่ใช่ปัญหา รั้วก็ร้าวนะฮะ รั้วก็ร้าว อันนี้เป็นรั้วเป็นรั้วสำเร็จนะครับ ประกอบ ตรงนี้ก็จะเป็นปกตินะครับเนี่ย ไม่ใช่คอนกรีตอย่างเดียวนะ มันจะยืดยืดหน่อย แล้วก็ด้านข้างที่เห็นก็คือดิน ก็จะทรุดไปแล้วนะครับ จะมีร่อง มีรูมีโพรงไปใต้บ้าน ส่วนนี้เป็นโซนหน้าบ้านที่ทางคุณลูกค้าจะต่อเติมเป็นโรงรถนะครับ ครับก็ที่วัดด้านหลังนะครับ ก็คือด้านหลังเฉพาะตรงครัวเนี่ยคือสี่เมตรห้าสิบเนาะขยับไปอีกก็สี่เมตรเก้าสิบ
แบบ
ครับ ด้านหลังถ้าเราสร้างแบบแยกโครงสร้างก็คือจะใช้เสาเข็มอยู่ที่หกต้นครับ
หกต้น
ใช่ครับ แต่ถ้าบอกว่าสร้างแบบคานแคนทิลีฟคือแบบเป็นแนวเดียวกันเลย อย่างนั้นจะใช้สี่ต้น
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าทางทางบริษัทแนะแนะแนะนำว่าคือหกต้นดีกว่าแต่ว่าหกต้นนี่มันจะมีมี
แนะนำให้เป็นคู่ดีกว่าใช่ครับ
มีผลกระทบอะไรกับด้านล่างหรือเปล่าอะคือมันมีท่อมี
ตรงตรงนั้นเดี๋ยวตอนตอนที่จะสร้างเนี่ยหมายถึงทางผู้รับเหมาเนี่ยก่อนที่เขาจะสร้างเขาต้องเช็คงานระบบก่อนครับ
ผ่าน อืม
ว่าจะติดอะไรไหมเพราะว่าต้องเช็คก่อนเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวเขาจะดีไซน์เรื่องของ การหลบหรืองานระบบที่จะต่อวางใหม่
อ๋อโอเคโอเคแล้วเราเราข้างหน้าล่ะ
ใช่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นครับเป็นสิบเอ็ดต้น
อืม
ครับ ก็วันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวผมขอตัวเลยนะครับ
ได้เลยได้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะที่มาก่อน
โอเคครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้จ้ะขอบคุณจ้ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสำรวจไซต์งานเป็นการตรวจแนะนำลูกค้านะครับสรุปว่าไซต์งานนี้ต้องใช้เสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับจำนวน สิบเอ็ด ต้นนะครับต่อเติมโรงจอดรถนะครับต่อเติมครัวแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยมีส่วนต่อเติมที่ทรุดอยู่แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตรวจสอบแล้วนะครับสามารถ ติดตั้งเสาเข็มได้นะครับก็แนะนำให้ลูกค้าไปว่าใช้เป็นเครื่องตอกมินิไฮบริดนะครับแรงสั่นสะเทือนก็จะได้น้อยด้วยสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับและขอฝากนะครับเพจ Micropile HOME Pile by อาทิตย์นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังสนใจงานก่อสร้างต่อเติมบ้านนะครับจะได้รับความรู้ตรงจุดนี้ไปด้วยนะครับและขอฝากนะครับ Channel YouTube HOME Pile Engineering เสาเข็ม Micropile และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ